เอาละครับในตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งปีนี้จัดที่ไบเทคบางนา แล้วก็จัดต่อเนื่องนะครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหา ข้างหลังผมนี่เลยนี่เป็นคันไฮไลท์ครับ ห้า คัน ใช่ครับว่านี่ Bangkok Auto Salon นะ แต่คันไฮไลท์นี่มาจากโตเกียว Auto Salon นะครับ มาครบทุกแนวเลย เดี๋ยวพาดูไล่แบบเร็วๆ ตั้งแต่ทางด้านข้างนู้นนะครับ เริ่มต้นเนี่ยในฝั่งของคันไฮไลท์ในตัวรถที่เป็นยุคแบบ สองพัน ต้นๆ ถึง สองพันสิบ นะครับ ไล่มาตั้งแต่ตัว สามห้าศูนย์ แซด นะครับ มา Suzuki Jimny จริงๆ แล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นคันไฮไลท์จากโตเกียว Auto Salon ที่ผ่านมา แล้วก็มาในพื้นที่ของตัวบูธ ที่เป็น Bangkok Auto Salon ของเราด้วย อ่า นี่คือ Supra ครับ กับชุดแต่งเต็ม แล้วก็อย่างเจ้า อาร์ สามสิบสอง เอง ตัวพื้นที่ภายในงานเนี่ย นอกจากในส่วนของฝั่งตัวรถไฮไลท์แล้วนะครับ ทางด้านในเนี่ยมีอีกหลาย บูธเลยครับ ที่เป็นอุปกรณ์ option จากทางฝั่งของญี่ปุ่นเอง แล้วก็มีตัว accessory หรือว่าตัวของอุปกรณ์ที่ปกติเนี่ยไม่มีอยู่ในไทย แต่ว่าเป็นตัว limited มาขายครั้งแรกในงานนี้ด้วยเช่นกันครับ รวมถึงตัวรถอีกหลากหลายโมเดลที่มีชุดแต่งภายในงาน Bangkok Auto Salon ในครั้งนี้ครับ โอ้ยมาข้างในนี่เจอตัว Secret อีกหนึ่งคันนะครับ นอกจากทางด้านหน้ามี ห้า คันแล้วนะ จากโตเกียว Auto Salon อาร์ อี Super G คันนี้เป็นตัวซีรีส์ Pop Race นะครับ ก็คือเป็นเซตของตัวชุด part ตกแต่งไอ้ part แบบนี้นี่คือ สามารถที่จะซื้อแยกเป็นเซตมา ตกแต่งเจ้า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ได้ด้วยนะ ในพื้นที่ของ Boost Mazda ครับ ภายในงานตัว Bangkok Auto Salon จริงๆ ต่อเนื่องกับงาน Big Motor Sale เข้ามาเลย แล้วก็อยู่ในโซนพื้นที่มีไฮไลท์หลายคันด้วยกันนะครับ ทางด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าตัว ซี เอ็กซ์ สาม Essential นะครับ ที่เพิ่งมีการเปิดราคาพิเศษที่เป็นเงื่อนไขเนี่ย ดูทางด้านนี้เลยครับ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วก็เป็นตัวเงื่อนไข ที่สามารถที่จะออกตัวรถได้ก็คือเป็นราคาพิเศษ ภายในงานอ่ะสามารถที่จะมาดูอีกหนึ่งคันที่เป็นเรียกว่าเป็น Edition ครบรอบ ยี่สิบ ปีของตัว Mazda หก นะครับ ในส่วนอื่นๆนะครับ ในหลายๆคันก็จะมีโปรโมชั่นไปดูรายละเอียดภายใน Boost Mazda เลยฮะ
โอเคครับสำหรับบูธมาสด้าในปีนี้นะครับกับ Bangkok Auto Salon นะครับเรามีคอนเซปต์ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือการถ่ายทอดความสุขให้กับลูกค้านะครับผ่านประสบการณ์ที่ดีนะครับ เราก็ผ่านในเรื่องของปรัชญาของ Joy Drive Life นะครับ ซึ่งปีนี้นะครับเราพยายามที่จะ นำรถเข้ามาเพื่อจะจัดแสดงให้กับ แฟนๆ Mazda ที่รักในยนตกรรมของ Motorsport นะครับของ Mazda ได้รับได้ชมได้สัมผัสกันอย่างใกล้ชิดนะครับไฮไลท์ตัวแรกนะครับที่วันนี้เรานำนำมาก็คือที่อยู่บนเวทีนี้ก็คือตัว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับเจ้าตำนานของรถเครื่องยนต์โรตารี่นะครับ ซึ่ง คันนี้เป็นคันที่พิเศษนะครับ แต่งโดย สำนักในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เรานำมาจากโตเกียว Auto Salon ซึ่งเป็น รุ่นที่เป็น อาร์ อี Amemiya นะครับ ภายใต้ชื่อ Pop Race นะครับ Super จี เซเว่น นะครับ ซึ่งแต่งทั้ง tune up ทั้งเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็แต่งทั้งภายนอกและภายในนะครับ อย่างสวยงามนะครับ แล้วก็คันนี้ก็คือนำเข้ามาจากญี่ปุ่นเป็นครั้งแรกนะครับ ในรุ่นต่อไปก็คือรุ่นของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ ที่เราเข้ามาในครั้งนี้ก็เป็นรุ่นที่เราแต่งเป็นพิเศษเหมือนกันนะครับ ก็เป็นรุ่น สามสิบห้า ปี เฉลิมฉลอง สามสิบห้า ปีของ เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็น Roadster อ่า Roadster ที่ขายดีที่สุดในในโลกนะครับ รุ่นถัดไปก็จะเป็น อ่า Mazda หก นะครับ Mazda หก ในในครั้งนี้เราเอาสีขาวเข้ามานะครับ เป็น อ่า Rhodium White นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ทำขึ้นมาเพื่อฉลอง ยี่สิบ ปีของตัว Mazda หก นะครับ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีรุ่นพิเศษ อ่า รุ่นที่เราตกแต่งขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ สำหรับ อ่า สามรุ่นด้วยกันก็คือ Mazda สอง ซี เอ็กซ์ สาม แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับ เป็นรุ่น อ่า Mazda Essential Collection นะครับ รุ่นนี้เรามีการปรับอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานนะครับ มีการปรับเรื่องของราคานะครับ รวมถึงอุปกรณ์ในการใช้งานที่ที่เหมาะสมกับลูกค้านะครับ สามรุ่นนี้มีจอดโชว์อยู่ที่งาน Bangkok Auto Salon นะครับในครั้งนี้นะครับ รวมถึงตัว ซี เอ็กซ์ ห้า นะครับ ที่เป็นตัวรุ่นของ เอ็กซ์ ดี แอล นะครับ ที่ตอนนี้ขายดีนะครับที่สุดนะครับ แล้วในงานนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับที่นำมามอบให้กับทางแฟนๆ Mazda นะครับ ก็คือเป็น Mazda Mid Year Surprise นะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี ซื้อรถลุ้นรถนะครับ เราให้ส่วนลดแคมเปญสูงสุดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ รวมถึงลูกค้าที่เป็น Mazda Family นะครับ ได้แคมเปญเพิ่มเติมไปอีก สามหมื่น บาทนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากทุกท่านมาเยี่ยมชมบูธ Mazda ที่งาน Bangkok Auto Salon นะครับในครั้งนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับบูธอีซูซุในปีนั้นก็คือเอาใจสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็คือท่านที่feel แบบ racing แล้วก็ชื่นชอบสายแบบตกแต่ง อยากเรียนเชิญทุกท่านที่บูธอีซูซุในงาน Bangkok Auto Salon ครับ ในครั้งนี้มีการนำรถยนต์ สี่ แบบ สี่ สไตล์มาร่วมโชว์ที่งาน เริ่มต้นตั้งแต่คันแรกครับ ก็คือรถปิกอัพในตำนาน Isuzu Pickup ที เอฟ อาร์ ปี หนึ่งเก้าแปดแปด มีการจัดทรงแล้วก็ออกแบบรถใหม่ทั้งคันที่เรียกว่าสไตล์ Restomod นะครับ คันที่ สอง นั่นก็คือในส่วนของรถเป็นรถใหม่ป้ายแดง Isuzu D-Max Highlander สี่ ประตู ในส่วนของตัว Bold Body Set ก็คือมีการใส่ชุดโป่งล้อพร้อมๆกับเปลี่ยนล้อใหม่ ก็คือเสริมสไตล์ไลฟ์สไตล์ให้กับรถรุ่นนี้ คันที่ สาม ครับ ก็คือ Isuzu Safety Car รถนำหน้าขบวนรถแข่งครับ ซึ่งก็คือมีสเปคความแรงแล้วก็ขีดความสามารถกับรถแข่ง คันที่ สี่ ก็คือตอบโจทย์เอาใจในส่วนของรถ เอส ยู วี ที่เป็นแบบไลฟ์สไตล์ที่เรียกว่าชอบจัดทรงแต่งซิ่งนั่นก็คือ Sport เอส ยู วี แบบ Isuzu Mu X เราใช้รถ มิว เอ็กซ์ นั้นมาตกแต่ง แล้วก็ให้ลูกค้าได้เห็นนะครับว่าประชาคม Isuzu ที่เป็น part maker เป็น maker คนไทยมาตรฐานส่งออกแล้วก็ส่งออกต่างประเทศนั้น ติดตั้งกับรถคันนี้ แล้วก็พิเศษครับสำหรับช่วงนี้นั้นก็คืออยากเรียนเชิญครับ ถ้าลูกค้าที่พร้อมออกรถเลยนะครับ แล้วก็อยากให้ออกรถภายในสิ้นเดือนนี้เลยก็คือ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนั้น Isuzu D-Max ดีจริงแคมเปญพิเศษช่วงนี้ก็คือแจกทองทุกๆ สัปดาห์ รวมมูลค่าทั้งหมดคือร่วม ห้า ล้านบาทครับ ก็คืออยากให้ทุกท่านรีบออกรถแล้วก็พบกันที่งานนะครับ ในส่วนของ Bangkok Auto Salon ที่บูธฮอหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติไบเทคบางนาครับ
เอาละครับได้ทราบรายละเอียดแล้วนะครับว่าภายในพื้นที่ของบูธอีซูซุในงาน Bangkok Auto Salon ปีนี้เนี่ยมีไฮไลท์อะไร แต่เดี๋ยวผมจะพามาพบกับกูรูยุทธนะครับ เพื่อที่จะพาดูในไฮไลท์แต่ละคันภายในพื้นที่บูธเลยครับ สวัสดีครับพี่ยุทธครับ
ครับสวัสดีครับ พี่มิตรครับ
นะสำหรับสายมอเตอร์สปอร์ตนะครับที่ติดตามเกี่ยวกับตัว racing แล้วก็กลุ่มของปิกอัพมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยรู้จักกูรูยุทธเป็นอย่างดี
ครับ ขอบคุณมากครับ ต้องบอกว่า feel feel racing
ครับ feel racing นะครับในในในตัวคันไฮไลท์ผมว่าอยู่ตรงตรงนี้เลย
ครับ
เดิมเนี่ยคนได้เห็นรายละเอียด แต่ว่าการบอกว่าเป็น Dragon Max เนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็หัวใจ Max Force ใส่เข้าไปในตัวรถเนี่ยจริงๆมีหลายจุดที่มีการปรับเปลี่ยนไปใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อยากเรียนพี่มิตรว่าตั้งแต่แรกเนี่ยการเลือกรุ่นรถก็ยากแล้ว เพราะว่าแนวความคิดหลากหลาย
อือฮึ ครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตเปลือยครั้งแรกที่ช่องนี้เลย
ครับ
ตัวในส่วนของ Isuzu วี ที Cross ก็ใช่
ครับ
เค บี ก็ใช่
อ่าฮะ
นะครับ แต่อันนี้ส่วนตัวครับก็คือ passion บอกว่ามันเป็นประสบการณ์ร่วม อย่างเช่นนะครับ
อ่าฮะ
คุณพ่อคุณลูก เจ้านายลูกน้อง
ครับ
ก็ต้อง ที เอฟ อาร์
อ่า
แล้วก็ Pick Up Isuzu ที เอฟ อาร์ นี่คือรถยนต์ที่ทำให้ถึง หนึ่ง ล้านคันแรก
โอ
ใช่ครั้บเปลือยเร็ว
ฮะฮะฮะ
เปลือยเร็ว พอเราพูดถึง Pick Up ที เอฟ อาร์ ที่ใช้ชื่อว่า Dragon Max เนี่ยหนึ่งคือเป็นห้องโดยสารกว้าง
ครับ
มีกระจกที่เรียกว่าเปิดรับลม
อืม
กระจกหูช้างนะครับ
อ่า
หน้าปัดจอยก
โอ้โห
มันเป็นภาพจำของหลายๆคนต้องบอกว่าแชสซีเดิม
อ่าฮะครับ
หัวเก๋งเดิมที่เหลือคือสร้างใหม่ทั้งคัน
อ่าฮะ ครับ
ความยากคือว่าถ้าเกิดเราวางเครื่องยนต์แล้วเนี่ยต้องให้ตำแหน่งเกียร์ยังเหมือนกับของจริง
อือฮึ
ถ้าไม่ใช่รุ่นนี้นะครับก็หมายความว่าวางเสร็จเกียร์อาจจะมาอยู่ข้างสะโพกก็ได้
ครับ โอ
นี่คือความยาก
้ อ่าฮะ
ต้องวางเสร็จแล้วไม่ดัดแปลง
อ่าฮะอ่าฮะ
นั่นคือการให้รถคันนี้วิ่งได้จริง
อ่าฮะ
ก็เลยคิดว่าในเมื่อรถยนต์คันนี้ภายใต้โปรเจกต์ชื่อว่า Restomod
ครับ
ก็คือ Restoration กับคำว่า Modernization
ครับ
เจอในส่วนของการ Restore รถกับความทันสมัย
อือฮึ
ก็ต้องเอาความทันสมัยสุดก็คือเครื่องยนต์ สองจุดสอง Max Force Euro ห้าที่เป็นเกียร์ออโต้แปด
ครับ
Speed
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องลองวางเสร็จแล้วเราคิดว่าต้องไปได้ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น
อ๋อ
Torsion Bar หน้าก็เปลี่ยนเป็น coil spring ปีกนก
อือฮึ
อันนี้ก็ต้องบอกว่าสร้างรถจริงๆ
อือฮึอือฮึ
แล้วก็เปลี่ยนจากดิสเบรกดรัมเบรกเป็นดิสเบรกสี่ล้อ
อือฮึส่วนของภายในก็มีการเปลี่ยน
ครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับพี่มิตรเราต้องเก็บจอไว้เก็บปุ่มกดเอาไว้แต่ในขณะเดียวกันครับ
ครับ อ่าฮะ
ไปหาเบาะ Recaro
ครับ
หนึ่ง เก้าเก้าสอง ครับ รถคันนี้คือ
โห
หนึ่งเก้าแปดแปด ใช่ไหมครับ ก็คือต้องหารถที่มันหาของใกล้ๆกันมา
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
รถใกล้ตรงไหน เบาะใกล้อะไรต้องเอาตรงมา
ครับ
แล้วก็เบาะเนี่ยหายากมาก
อ่าฮะ
แล้วก็เบาะก็คอนเซปต์ก็คือว่าอยากให้มีความร่วมสมัยคือนึกถึงผ้า Alcantara
อืม
ก็เลยใช้ผ้าหุ้มทั้งห้องโดยสาร
ครับ
ต้องเรียนว่าใช้ผ้าตรงนี้หลายแสนบาท แล้วก็พอเราใช้จอยกเหมือนเดิม ปุ่มกดปัดน้ำฝนไฟหน้าเหมือนเดิม
อือฮึ
แต่เราใส่จอขนาดใหญ่คุมทั้งปรับอากาศ
อ่าฮะ ครับ
คุมทั้งความแรงเครื่องยนต์
อือฮึ
แล้วก็แจ้ง status เครื่องยนต์ผ่านจออีก
อืม
เพราะว่าคันนี้ครับเราจูนจากเครื่องยนต์เดิม หนึ่งร้อยสิบ แรงม้าเนี่ยขึ้นมาที่ สองร้อยยี่สิบ
อ่าฮะสำหรับผู้ที่สนใจนะ อยากมาดูคันจริงนะ อยู่ในงาน Bangkok Auto Salon ในครั้งนี้แล้ว
ครับ และวันนี้นั้นถ้าเกิดว่าผู้จำหน่ายอีซูซุนั้นอยากจะแต่งรถก็คือหมายความว่าสามารถที่จะ support ผู้บริโภคตรงที่ว่าเอาชุดแต่งไปอยู่กับการจัดไฟแนนซ์ได้ ถ้าคุณสมบัติลูกค้าผ่าน เพราะฉะนั้นถ้าเกิด dealer เป็นผู้ขายก็แสดงว่าการรับประกันมีแบบที่เราเห็นกับรถใหม่ เพราะฉะนั้นก็สบายใจตรงนี้ได้เลย
โอ
อันนี้สำคัญนะครับว่าการที่
้
dealer อีซูซุนั้นเลือกชิ้นส่วนมาใส่กับรถแสดงว่าไม่ผิดเงื่อนไขที่ทางฝ่ายเทคนิคเขาดูแลให้
นอกจากนั้นเนี่ยในอันนี้บอกว่าจะมีเป็นตัวรถที่ใช้นำในการแข่งขันมาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อือฮึ
safety car ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าสร้างบนความลับแล้วก็ในเวลาอันสั้นมาก
อืม
ต้องบอกว่าคันนี้ครับก็คือเป็นปิกอัพตอนเครื่องที่มีสมรรถนะเท่ากับรถแข่ง
อืม
เราใช้ความแรงเท่ากับตัวรถแข่ง
อ่า
ก็อย่างที่บอกนะครับว่าจะเป็น สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสิบ แรงม้าเนี่ย
ครับ
แรงไร้ควัน
อืม
เราต้องมองว่านี่คือยูโร ห้า
ครับ
รถยนต์ยังมีความเป็นยูโร ห้า ไอเสียไม่เอาออกมานะครับเพราะฉะนั้นน้ำมันไม่กินไอเสียไม่มี
ครับ อือฮึ อือฮึ
พร้อมๆกับเราต้องเอาใจใส่กับสิ่งแวดล้อมทั้งหมด เพราะฉะนั้นแรงไร้ควันก็คือว่า turbocharger ไม่ไปปรับไม่ไปยุ่ง พร้อมๆกับหัวฉีด
ครับ
เพราะฉะนั้นสารตั้งต้นมาดีครับ พอเราแค่ใส่กล่องพ่วงเพิ่มแรงม้า อันนี้ก็ขอโฆษณาแล้วกัน อี ซี ยู Shop เนี่ยพอใส่เสร็จแล้วเราปรับในสเกลเดียวกันเนี่ยอาจจะไปได้ดีกว่า car maker ด้วยกันหลายๆหลายๆจุด
อ่าฮะ อ่า
คือรถทั่วไปเนี่ย สี่สิบ แรงม้าขึ้นมาของเราเนี่ยระดับร้อยแรงม้าขึ้นมาได้เลย
อ๋อ
ใช่ครับ
อีกคันหนึ่งครับในบูธผมเห็นการคาดลายแล้วก็ตกแต่งโดดเด่นมาก
ครับ
มิว เอ็กซ์
คันนี้นะต้องบอกงี้ครับว่ามันเป็นไฮไลท์มาตลอดของคนของการใช้รถกลุ่มนี้ครับ ก็คือเป็นรถ พี พี วี เจ็ด ที่นั่งเครื่องยนต์
ครับ
สองจุดสอง เกียร์ออโต้ แปด สปีดแต่ราคา
อืม
หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ล้าน คันนี้ใส่ช่วงล่างใหม่ของ Profender
ครับ
ใส่เบรก Run Stop ซึ่งสอง
ฮะ
maker นะครับ เป็น maker ที่ผลิตชิ้นส่วนแล้วก็ส่งออกนอก
อ่าฮะผมชอบตรงที่ว่าตัวรถราคางบเริ่มต้นล้านหนึ่งนิดๆเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยความปลอดภัยอุปกรณ์มาตรฐานเซตเบรกมือไฟฟ้าต่างๆมาครบทั้งหมดเลย
ใช่ครับ มาครบอยู่แล้ว ใช่ครับ เขาเรียกว่าสิ่งของจำเป็นแล้วก็ basic safety ใส่มาเป็น สิบ รายการที่เรียกว่าใช้ได้เลย แล้วก็วันนี้ครับลูกค้ามองว่าถ้าเกิดเขาจะเพิ่มงบอีกสัก แปดหมื่น แสนสอง ก็อยู่ในการจัดทรงได้เลย แล้วก็ dealer เราช่วยได้
อ่านะครับ
นะครับ
เรียกว่าในครั้งนี้เราได้ข้อมูลเลยนะครับว่าในการตกแต่งตัวรถเองมองว่าเป็นสิ่งสิ้นเปลืองต้องเตรียมงบมีความพร้อมแต่ว่าการออกรถกับ Isuzu แล้วก็ dealer ที่มีเซตอุปกรณ์มาตรฐานในการตกแต่งให้มาแบบนี้เนี่ยคุณสามารถจับรวมเข้าไปในการผ่อนในแต่ละงวดได้เลยนะครับแล้วก็ได้มาตรฐานได้ความสนุกและก็การใช้งานทนทานแล้วก็ความปลอดภัยด้วยขอบคุณกุรูยุทธมากครับที่มาให้ข้อมูลในครั้งนี้นะครับ
ได้ครับขอบคุณครับพี่นุ
สวัสดีค่ะสำหรับงาน Bangkok Auto Salon สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะคะ Honda ก็จัดเต็มเอาใจคอสปอร์ตในการแต่งรถค่ะ ในวันนี้นะคะเรามาพร้อมกับชุดแต่งนะคะซึ่งดึงความสปอร์ตนะคะจากสนามแข่งมาสู่งานในวันนี้ค่ะ จะเห็นได้ว่าจะมีทั้ง Civic Type R นะคะที่ดีไซเนอร์ของเรานะคะตั้งใจออกแบบตกแต่งแบบสปอร์ตเร้าใจรอบคันเลยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของ เอช อาร์ วี Modulo และ Mugen นะคะที่นำเสนอในส่วนของความสปอร์ตแบบพรีเมียมนะคะ ในส่วนของ Modulo โดยชุดแต่งรอบคันนะคะ โลโก้ดำแบบสปอร์ตกระจังหน้าแบบญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็ตกแต่งภายในด้วยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับ เอช อาร์ วี Mugen นะคะ อันนี้จะเป็นตกแต่งสปอร์ตแบบ Aggressive นะคะ มาพร้อมชุดแต่งรอบคันเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ยังมีรายละเอียดนะคะ ล้อแล้วก็ดีไซน์ในส่วนของรอบคัน แล้วก็ภายในห้องเครื่องด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะก็ขอเชิญชวนลูกค้าที่สนใจทุกท่านนะคะ คอแต่งแบบสปอร์ตเร้าใจแบบนี้นะคะ พบกันได้ที่งาน Auto Salon ค่ะ ในส่วนของ Civic Type R นะคะ เป็นการแต่งโชว์แบบสปอร์ตรอบคันนะคะ โชว์ในงานนี้ค่ะ แล้วเรายังมีจำหน่ายในส่วนของ เอช อาร์ วี Modulo และก็ เอช อาร์ วี ชุดแต่งจาก Mugen นะคะ ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศ สองร้อยยี่สิบสอง แห่งค่ะ
ครับมาอีกหนึ่งพื้นที่บูธนะครับ Forever ครับ ที่เนี่ยก็จะขายตัว Accessory ทั้งในฝั่งที่เป็น Performance นะ เกี่ยวกับเซ็ตช่วงล่างก็ Öhlins เลยนะครับ แล้วก็พวกเคมีภัณฑ์ในฝั่งของ Word เอง แล้วก็ ชุดท่อ Accessory รวมนะครับของ เอช เค เอส แล้วก็ตัวน้ำมัน น้ำมันเครื่องต่างๆ แต่นี่ฮะจะมาพามาดูตัว อุปกรณ์ของ Bendix นะครับ มาที่เนี่ยคือมีครบทุกซีรีส์เลยนะ ถ้าเกิดไล่จากตัวรุ่นที่เป็น General ซี ที สำหรับการใช้งานแบบตัวกลุ่มรถธรรมดาทั่วไป ไปจนถึงตัวฝั่งที่เป็น General ซี ที แล้วก็ Ultra Premium นะครับ ฝั่งของการใช้งานตัวรถที่เน้น Performance มากขึ้น รวมถึงตัวยุโรปด้วย แต่ว่ายุโรปเนี่ยมีแยกที่เป็น Euro Pack ครับ ฝั่งของ Euro Pack มีความแตกต่างอย่างเงี้ยแต่ถ้าคนใช้รถยุโรปอะ ในแพ็คนี้มันจะมีตัวเซตชุดอุปกรณ์ที่ปกติเวลาที่เราใช้ตัว รถที่มีเซ็นเซอร์อุปกรณ์ต่างๆ ที่จะต้องเปลี่ยนตัวชุด grip lock กรองเพจตัว backing plate ต่างๆ Euro Pack อาจจะมี bush แล้วก็อุปกรณ์มาครบแยกเฉพาะของรุ่นคันนั้นๆ ที่ต้องเปลี่ยนครบทั้งหมดอะไม่คือไม่ต้องไปแยกซื้ออะไร แบบที่ ซื้อผ้าเบรกที่หนึ่งแล้วก็ไปซื้อไอ้ตัวชุด part อุปกรณ์ที่จะต้องเปลี่ยนร่วมเวลาที่จะ service เบรกอีกที่หนึ่งเพราะอันนี้จะรวมอยู่ในแพ็คเดียวกันหมดเลย นอกจากนั้นก็จะเป็นกลุ่มพวก เคมีภัณฑ์หล่อลื่นต่างๆนะ อันนี้เป็นพวก ฝั่งของจาระบี แต่ว่าเป็นแบบเกรดทนความร้อนสูงสำหรับใช้กับการหล่อลื่นเซตของตัวชุดลูกปืน แล้วก็ การใช้งานอื่นๆ อย่างน้ำมันเบรกเนี่ยก็มีถึงตัวที่เป็น ดอท ห้าจุดหนึ่ง เลยนะครับ เป็นตัว ห้า plus แพ็คของอุปกรณ์อ่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะ ก็สามารถที่จะมาดู ตัวเซตชุดอุปกรณ์ผ้าเบรกตัว Bendix แล้วก็ปกติแล้วเวลาเราจะซื้ออะเราอาจจะไม่สามารถที่จะเช็คได้ว่าตัวรถรุ่นของเราเองอ่ะสามารถที่จะใส่ตัวรุ่นซีรีส์ไหนได้บ้าง ตัวรถของเรารุ่นปีนั้น มีตัว ผ้าเบรกที่เป็น Ultimate หรือเปล่า ที่นี่มีตัวบูธเลยครับ แล้วก็สามารถเช็คได้ แล้วก็ในงานนี้เช็คเปลี่ยนมีราคาพิเศษของทั้งการ service แล้วก็การตรวจเช็คการเปลี่ยนตัว part ของตัวอุปกรณ์ระบบเบรกทั้งหมดเลยครับ
เบนดิกซ์เบรกร้อยปีแห่งความปลอดภัย